สวัสดีนะคะลูกค้า ตอนนี้อยู่กับโตออโต้คาร์ค่ะ แล้วก็อยู่กับน้องเอิญเช่นเคยนะคะ ในวันนี้น้องเอิญพาเจ้าคันนี้มาเลยค่ะ สีดำเท่ๆนะคะกับแบรนด์โตโยต้านี่คือ Toyota Hilux Revo 2.4 E Plus นะคะ แล้วก็เป็นรถกระบะ 4 ประตูยกสูงหรือว่า Prerunner นั่นเองค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2018 และมาพร้อมกับการปรับโฉมมาให้แล้วนะคะ รุ่นนี้ Minor Change มาแล้วนั่นเองค่ะ กระจังด้านหน้าก็จะตกแต่งมาแบบใหม่แล้วนะคะ ก็คือบริเวณตรงกลางเนี่ยจะเน้นเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าโครเมียมนะคะก็ตกแต่งบริเวณขอบด้านข้างนั่นเองค่ะ ช่องลมด้านล่างก็เป็นสีดำนะคะ และคันนี้ไฟหน้าสวยมากๆนะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็มี Daytime Running Light ขอบด้านบนค่ะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย สีนี้ค่อนข้างหายากเลยนะคะ ปกติเวลาน้องเอิญรีวิวก็จะเจอรถ สีเทา สีขาว สีดำเนี่ยหายากมาก เพราะฉะนั้นใครที่กำลังตามหารถกระบะที่เป็นสีดำเท่ๆแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้ดูคันนี้จนจบ เพราะว่าราคาถูกมากๆนะคะ เดี๋ยวน้องเอิญจะมาบอกตอนท้ายคลิป ตอนนี้อยากจะให้ดูดีไซน์นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานของเขาก่อนค่ะ มาดูต่อกันด้านข้างเลยนะนอกจากตัวรถที่เป็นสีดำแล้วนะคะ คันนี้กระจกมองข้างก็ทำมาตัดกับสีตัวรถก็คือเป็นโครเมียมนั่นเองค่ะ แล้วก็มือจับ 4 ประตูของเราก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้เป็น Prerunner หรือว่ากระบะยกสูงก็จะมีบันไดมาให้นะคะ อันนี้ก็เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ใหม่มากๆค่ะ คันนี้สีสวยมากเลยลูกค้า แล้วก็ได้ยางดันลอปด้วยนะคะ สภาพยางคือใช้งานต่อได้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้แบบซีเรียสว่าจะต้องรีบเปลี่ยนยางนะน้องเอิญดูให้แล้วค่ะ ดอกยางยังลึกยังคมนะคะ ก็ใช้ต่อได้ในระยะหนึ่งสักหมื่นสองหมื่นโลค่อยเปลี่ยนก็ได้นะคะ แล้วก็ นอกจากนี้ยางขนาดนะคะเดี๋ยวน้องเอิญดูให้ก่อนนะคะ ขนาดคือ 265 65 R17 ค่ะ ล้อแม็กอลลอยคือล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยค่ะลูกค้า เจ้าของเดิมขับเก่งมากนะคะ แล้วก็ขนาดของล้อแม็กคือขอบ 17 นิ้วนั่นเอง เดี๋ยวให้กล้องแพนดูด้านข้างไปด้วยแล้วกันนะคะ สีเนี่ยค่อนข้างหายากแล้วก็สีดำสีนี้ ไม่มีรอยขนแมวเลยอ่ะสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ไปดูสภาพของแม็กไลเนอร์กันดีกว่าค่ะเอาละค่ะสำหรับมุมนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เห็นด้านข้างด้วยนะคะ ว่าสวยงามแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวน้องเอิญจะมาบอกฟังก์ชันด้านหลังกันนะคะ เริ่มจากกระจกด้านหลังก็จะมีระบบไล่ฝ้าให้นะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ มือจับตกแต่งด้วยโครเมียม แล้วก็มีกันชนมาจากโรงงานเลยค่ะ เป็นแบบ two-tone โครเมียมตัดกับสีดำค่ะคันนี้ เวลาการขับขี่วิสัยทัศน์นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเรามีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะคะ เรามาดูสภาพของแม็กไลเนอร์กันเลย คันนี้นะคะน้องเอิญก็ให้ 95% ไปเลยค่ะ เพราะว่าอีก 5% เดี๋ยวเราจะมีการทำความสะอาด clean ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านั่นเองค่ะ แต่ว่าหลักๆที่เอิญดูให้ 95% คือไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ก็คือใช้งานเจ้าของเดิมใช้งานมาแบบว่าไม่ได้สมบุกสมบันมากนะคะ อาจจะไม่ได้บรรทุกของที่มีน้ำหนักเยอะนะคะ แล้วก็ ตัวเกี่ยวด้านข้างนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ตำแหน่งก็ยังใช้งานได้ปกติค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ด้านหลังไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันด้านในกันเลย นี่สำหรับด้านนอกนะคะ ก็เป็นสีดำใช่ไหมที่เอิญบอกว่าหายากมากเนี่ยด้านในก็เป็นสีดำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ดำล้วนนะคะ ลูกค้าเขาก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเงินนะคะ ตัดให้ดูแบบว่า ดูสปอร์ตดูเท่มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลสีดำแล้วก็แผงประตูทั้ง 4 บานประตูเนี่ยก็เป็นสีดำแล้วตัดด้วยสีเงินหมดเลยนะคะพวงมาลัยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เป็นหุ้มหนังสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเงินค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ในเรื่องของการฟังเพลงต่างๆ แล้วก็มีต่อบลูทูธได้รับสายวางสายได้นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ากระจกทั้งหมด 4 บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นหน้าจอเนี่ยขนาด 7 นิ้วเป็นหน้าจอ touch screen ด้วยค่ะ ฟัง CD FM AM ต่อ AUX Bluetooth ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็คันนี้ระบบแอร์เป็นแบบ manual นะคะ แต่ว่าปรับง่ายใช้งานง่ายค่ะ ได้ทั้งองศาของแอร์ความแรงความเย็นค่ะ แล้วก็มีช่อง power outlet เอาไว้ชาร์จแบตได้นะคะ ทั้งสองฝั่งแยกกันเลยนะคะ แล้วก็มี AUX USB ให้ค่ะ ที่วางแก้วน้ำมี 2 ตำแหน่ง คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ น้องเอิญชอบมาก เพราะว่าน้องเอิญขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็น <laughs> แต่ว่าเชื่อว่าลูกค้าหลายคนก็ น่าจะกำลังมองหารถเกียร์กระบะที่เป็นเกียร์ออโต้ อันนี้คือประสบการณ์ตรงที่น้องเอิญได้รับลูกค้า แล้วก็ลูกค้าก็แจ้งมานะว่าสเปคอยากได้รถกระบะนะ แล้วก็อยากได้เป็นเกียร์ออโต้ เพราะว่าตอนนี้ขับรถเกียร์ธรรมดาแล้วโอ้โหเมื่อยมากเลยนะคะ ก็อยากจะได้เกียร์ออโต้คันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็มี Eco Mode มี Power Mode ให้เบรกมืออยู่ตรงกลางค่ะ ที่วางของเยอะใส่ได้เยอะเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่พอเราก็มีช่องใส่เอกสารด้านหน้าด้วยค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะมี cooling box ให้ด้วยนะจ๊ะ คันนี้เบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังจากโรงงานเลยค่ะ สภาพนี่ดีมากนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยย่น ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะสำหรับฝั่งผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็มีที่พักแขนวางแขนค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำกันด้วยนะจ๊ะโอเคสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวน้องเอิญจะพาไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะ แล้วก็ราคานะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ราคาถูกมากๆนะ เดี๋ยวตามน้องเอิญไปฟังด้านหน้ากันค่ะ มาต่อกันนะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะลูกค้า เชื่อว่าหลายคนเนี่ยตามหารถกระบะเครื่องยนต์ดีเซลกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีและ 150 แรงม้าค่ะ คันนี้เอิญบอกเลยนะว่า สภาพใหม่มาก body รวมถึงเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยก็เดิมๆเลย ไม่เคยยกเกียร์ไม่เคยผ่านนะจ๊ะ แล้วก็เราก็มีการรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์นาน 2 ปีด้วยนะคะลูกค้า แล้วก็ยังมีอีก 179 รายการที่ทางตัวออโต้คาร์ของเรามีการดูแลรับประกัน ได้ยินแบบนี้แล้ว น้องเอิญเชื่อว่าหลายคนอ่ะสบายใจนะคะ เพราะว่าการที่ซื้อรถมือ2เนี่ยก็อยากจะได้รับการดูแลหรือว่า service นะคะหลังการขายทางตัวออโต้คาร์ของเราก็มีให้ครบนะคะ แล้วก็นานถึง 2 ปีด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนฝากระโปรงนี่คือแบบใหม่มากๆเลยอะลูกค้า ดูจากแผ่นซับความร้อนคือไม่มีขุย คือใหม่อะใหม่จริงๆนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงรูต่างๆนะคะ กลมเม็ดอาร์คต่างๆ ตามจุดเดิมก็เรียงสวยงามนะคะ สติกเกอร์อยู่ตำแหน่งเดิมมอกและแผ่นเพจก็อยู่ตำแหน่งเดิมเช่นเดียวกันนะคะ ราคาคันนี้คือถูกมากๆนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับป้ายแดงแล้วก็ได้เป็นรุ่นปี 18 ด้วย รุ่นที่ Minor Change ด้วย ในราคาแค่ 669,000 บาท อันนี้น้องเอิญอยากจะให้ลูกค้าที่กำลังตามหานะคะ รีบติดต่อเข้ามาค่ะ เพราะว่า คันนี้ที่เป็นสีดำค่อนข้างหายาก แล้วตอนนี้มาอยู่ที่ตัวออโต้คาร์แล้วนะคะ ถ้าใครได้เจอคลิปนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะลูกค้า แล้วก็อยากจะจัดยอดเต็มเป็นไฟแนนซ์ 669,000 นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับฝ่ายขายของเราโดยตรงนะคะ ที่เบอร์ 0837777747 หรือ 0837777757 ค่ะ แล้วก็ฝากช่องทาง YouTube เว็บไซต์ Instagram TikTok แล้วก็ LINE แอดด้วยค่ะ เพราะว่าน้องเอิญจะมารีวิวรถสวยๆ คุณภาพเกรด A ในราคาสบายกระเป๋าให้ลูกค้าแบบนี้ทุกวันนะคะ วันนี้น้องเอิญลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ และปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหม เรื่องราววันนั้นที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหมใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉัน ได้ไหม